เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ไปโด่งดังถึงในจีนสำหรับแพทริค ณัฐวรรธ์ ฟิงเลอร์ หนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมัน หลังไปแข่งขันรายการช่วง 2021 จนได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง INTO1 ก่อนจบการศึกษาจากวงไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ โดยล่าสุดแพทริกได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยและยังได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Today Show ก็ได้มาเล่าชีวิตตั้งแต่ก่อนเข้าวงการรวมไปถึงความสำเร็จที่ไปโด่งดังที่ประเทศจีนว่า ตอนนั้นผมเกิดที่เยอรมันและอยู่ที่นั่นถึงอายุ 10 ขวบ ซึ่งต้องเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยกับคุณแม่ เพราะคุณยายไม่สบาย อยู่ที่เยอรมันผมก็พูดภาษาเยอรมัน แต่ก็มีภาษาไทยปนอยู่นิดหน่อย ตอนนั้นเขียนไม่ได้อ่านไม่ได้เลยด้วยซ้ำ พอกลับมาที่ไทยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็ไปเรียนพิเศษ ผมก็เรียนไปเรื่อยๆ 2-3 เดือน แล้วก็ไปสอบเทียบเข้าป.4 เรียนพร้อมกับเพื่อนๆ แต่ยกเว้นวิชาภาษาไทยที่ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ตอนนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ร้อยเอ็ด ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นนักร้อง เพราะตอนเด็กๆใฝ่ฝันว่าอยากเป็นนักบิน รู้สึกว่ามันเท่ มันหล่อ พอจบม.ต้นก็สอบเข้าเตรียมอุดมศึกษา ตอนนั้นอยากเข้าให้ได้ก็ตั้งเป้าหมายตื่นตี 5อ่านหนังสือ ก่อนนอนก็ต้องอ่านหนังสือ สุดท้ายก็สอบติด เข้าศิลป์เยอรมัน เทอมแรกเรียนได้ 3.97 ยอมรับตอนนั้นเรียนหนักเพราะถ่ายซีรีส์ด้วย เรียนไปด้วย ตอนนั้นคุณแม่ก็ support ตลอด ไม่ได้มีการบังคับ อยากเรียนอะไรก็เรียนได้ หลังจากเรียนได้เทอมเดียวก็ไปเป็นนักแสดง และหลังจากนั้นก็ไปประกวดรายการดังจนโด่งดังที่จีน ซึ่งมีคนจากหลากหลายประเทศเข้ามาประกวดเยอะมาก และทางรายการคัดเลือกเหลือ 11 คน ตอนนั้นคิดว่าอยากเข้าไปแล้วก็ต้องซ้อมให้หนักๆ แต่ก็ติด1ใน 11 แล้วก็มีเพลงออกมา ส่วนในเรื่องการเรียนตอนนี้ตนเองเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำของจีน อยู่ปี1เอกด้านการแสดง เข้าเทอม2แล้ว แรกๆคือเรียนยากมาก การแข่งขันที่นั่นสูง เกรดออกมา 80 อัพทุกวิชา ส่วนเรื่องหัวใจแพทริกบอกว่า ตอนนี้ไม่มีแฟน เพราะกลัวตกงาน ช่วงนี้โฟกัสเรื่องการเรียน เพลงสำหรับในอนาคตอยากมีผลงาน ไม่ว่าจะเป็นเพลง หนังซีรีส์ ให้ทุกคนได้เห็นเพิ่มมากขึ้นค่ะ